ฮัลโหล ปอกลับมาอีกแล้ว วันนี้พามาดูโต๊ะครัวหลังบ้าน จะแปลงสภาพ อื้อหือ ดูสภาพก่อน สภาพก่อนหน้าของเขา ว่าเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเป็นกระจก แล้วก็แตกเป็นรอยแล้วหลายรอบ เอาแล็กซีมาโปะมาปะ มันก่อนก็ไปเจอนี่เลยวอลเปเปอร์ที่เขาว่าแปะต่างๆได้ ถ่ายๆไปจากรสดรสดก็ไปเจอข้าวอ่ะ ลองดูว่าเป็นอย่างไรจากร้านนี้ อ่า ดูสภาพกันก่อนอีกที ก็คือสภาพนี้ อ่ะ ก็ทำความสะอาดก่อนละกัน อ้าว เก็บออกทุกอย่างต่างๆ เพราะว่าก็คงต้องเคลียร์พื้นผิวกันก่อน เพราะอ่านที่อ่านมาก็คือเขาให้เคลียร์พื้นผิวก่อน อ่ะ จัดน้ำยานี้ไปเลยฉีดปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบ ขอบต่างๆ ฉีดแล้วก็รอแป๊บลมก็แรง พัดกระจุยกระจายหมด อ่ะ เสร็จแล้วเอาฟองน้ำลงก่อนเลย ยังไม่ลงน้ำอะไร พอน้ำยาเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้ ฟองน้ำชุบ ชุบน้ำ ชุบนิดๆ ชุบไม่เยอะ เออ อ่ะ เช็ด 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 เช็ดไปดูว่า เอาให้พอประมาณว่าคราบต่างๆหาย อ่ะ รอพักให้แห้ง มั่นใจว่าแห้งสนิทดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากัน อ่า ทีนี้ลองมาเปิดกล่องดู อ้าว เจออุปกรณ์นี้ในกล่องด้วย ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่คิดว่าน่าจะเอาไว้รูดอะ เอาไว้ปาดอะ เออ มุมต่างๆ ตอนที่เราต้อง ที่เราต้องเอาแผ่นสติกเกอร์นี้โปะปะ โปะปะลงไปอะ เออ นะ อ่า นี่เขาก็มีคู่มือมาให้ แต่ว่าดูมาแล้วล่ะ มีคนเขาทำใช้กันหลายที่เห็นหลายเจ้าเขาใช้แล้วล่ะ อ่ะ ก็ลองสั่งมาดู อันนี้สั่งมาประมาณสามเมตรนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่า อ่า นี่ก็ลองวัดไซส์วัดอะไรดู นี่ นี่ไง เอาอุปกรณ์ที่เขาไม่ได้ให้มามาลองรูดดูไง เป็นไง ได้เรื่องเลย ได้แผลเลย เออ ก็ไอ้สีเหลืองๆนั่นแหละคืออุปกรณ์ที่เขาเอาไว้ให้รูดปาดให้มันเนียนนั่นน่ะ เออ อ่ะ ทีนี้ลองได้จังหวะเสร็จสรรพแล้วก็อ่ะ ลองท่าทางให้มันดูเข้าทีเข้าอะไรนะ ก็วัดจากขอบตะขอบนึง เออ ตะขอบนึงดูว่า จะเอาท่าไหนเป็นตัวตั้ง อ่ะ ทีนี้ได้ละก็ลอกจาก แกะจากมุมไปเลย แกะเลย เออ เออ มีติด มีติดตรงข้าง อืม ติด ติด อ่ะ เอาออกก่อน เอาออกก่อนเพื่อความเนียน แกะ อ่ะ ตั้ง ตั้งใจจะแกะตรงขอบก่อน เพราะว่าจะแปะจากขอบแล้วก็ลูดไป เออ จะลองท่านี้ดูนะ อืม ตั้งมุมดู อ่ะ อ่ะ ให้กะวางจากขอบนี้ อ่ะ ขอบฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย เออ เก็บให้ลงตรงทาง พึบ เอาละ เออ เอาละ ได้ละ ได้ละ เอาลองดูมืด เอามือลูบ ลูบ ลูบดูก่อน ตั้งท่าให้มันเข้าท่าทางหนึ่งดูก่อน เออ อืม อ่ะ ลองลูดดู ลูดอะไรทีนี้ เออ นี่ เขาทำมาแล้ว เขาเตรียมมาให้ทุกอย่างแล้ว เออ เนี่ย เขาเตรียมมาให้ทุกอย่างแล้ว รูดไปเลย มันโอนอ่อนได้ มันเป็นพลาสติก มันอ่อนไปตามท่าตามทางได้ เออ ทีนี้ อ่า ก็ค่อยไล่มา ไล่มา ไล่มา เออ พอดึง มันดึง มันจะเก๊กเก๊กมือนิดนึงนะ เออ มือดึง มือมือดึง อีกมือซ้ายเราก็ค่อยลูดไป เออ ค่อยปาด ค่อยปาด ค่อยปาดไป เพราะพื้นมันก็ไม่เสมออยู่แล้วใช่ไหม มันไม่ใช่พื้นที่เป็นพื้นเสมออะ เออ เนี่ย ปาดไป เออ นี่ ค่อยแซะเรื่อยไปนี่ ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้เรียบไปซะทีเดียวอะ เออ มันไม่ใช่ว่าจะเรียบไปซะทีเดียว เออ เราก็ค่อยปาด ปาด หรือใครมีเทคนิคการปาดยังไงอะ เขาต้องปาดกันยังไงกันนะ เออ ปอก็ปาดแบบนี้นะ ปอก็ลองไล่ของปอไปนะ เออ นี่ ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยหนังชีวิตละ ตอนท้ายๆเนี่ย มันเหมือนดึงแล้วมันไม่ค่อย มันไม่ มันไม่ค่อย smooth อะ เออ นี่ ตอนสุดท้ายนี่ลำบากอยู่ อืม ทีนี้ดึงละ แปะเข้าไปแล้วก็ลูดเลย เอาไม้นี่ไล่ ไล่ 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 ไล่เลย เออ ค่อยยังชั่วแผ่นแรก พอได้ ทีนี้ล่ะ ทีนี้ล่ะ หนังชีวิตอยู่ตรงนี้ ไอ้ขอบบนนี่แหละ นี่ จะยังไง วัดท่าเดิม วัดท่าเดิมแต่ความกว้างก็สั้นลงเนี่ย หนังชีวิตอะอันเนี้ย อ่ะ ลองเก๊กดูก่อน เอาขอบมุมเดิม เอามุมเดิมเป็นตัวตั้ง เออ เนี่ย เอามุมเดิมเป็นตัวตั้ง อ่า ทีนี้ก็ปาด ปาดเสร็จเกียมมีดมาเลยจ้า ก็ปื๊ดเข้าไปเลย แต่จริงมันควรใช้คัตเตอร์ เพราะคัตเตอร์มันเหมาะกับงานมากกว่าใช่ไหม แต่หา หาไม่เจออ่ะ เออ อ่ะ ปาดฟืดเข้าไป เออ ติดมุมมุมมันก็ไม่พอดีอ่ะนะ ไอ้ขอบบนนะเนาะ มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวว่าไป อ่ะ ทีนี้เราก็มาตัดความกว้างให้พอดี กว้างหรือยาวอ่ะ เออ อ่ะ ลองเก๊กดู ไอ้ขอบข้างหลังอ่ะ เขาจะมีเส้นๆไว้ด้วยนะ ให้เราได้เก๊ก ไอ้ตรงให้มันพอดีได้ ให้มันเป็นเส้น ให้เราดูเป็นแนวเส้นอ่ะ เออ เนี่ย ทีนี้ก็เอาไอ้ใบ เอาเหมือนเดิม ใบเหลืองปาดเสร็จปุ๊บ มีด ปื๊ดเข้าไปเลย เออ จริงก็ควรเตรียมคัตเตอร์อ่ะ เออ หาไม่เจออ่ะ เอาก็เอามีดนั่นน่ะ อะ ลองทาบดูอีกที แต่ลายไม่ต่อนะ เออ ถ้าจะให้เนียนมันต้องให้วางลายให้ต่อเนาะ เออ แต่เอาละ อะ ลองดู เก็บ เก็บมุม นิดนึง มันเหมือนเพเยอขึ้นมานิดนึงก็เอากรรไกร เล็ม เล็ม เล็มเข้า อ่า ทีนี้สูตรเดิม ล่อเข้ามาก่อน ป๊าบ เก๊กมุม เนี่ย อันเนี้ยหนังชีวิต มัน อ่ะ แต่มุมเก๊กมุมนี้แหละ เอา เอา มุมเนี้ย มุมซ้ายเนี่ย เก๊กมุมซ้ายให้มันตรงเนี่ย อ่ะ เนี่ยแหละ ทีนี้ก็ อ้าว ปาดเข้าไป อืม รูดปาดเข้าไป เน้นๆหน่อย อันแรก เพราะเดี๋ยวถ้ามันไม่แน่น เดี๋ยวปลายมัน มันถ้ามันไม่ตรงตั้งแต่ที่แรกอะ ปลายมันก็เบี้ยวหมดอะ เออ ทีนี้ก็เอาละ ก็เก๊กดีแล้วก็อ่ะ จัดให้มันเนียนอีกนิดหนึ่ง เออ เนี่ยแต่มองมุมเนี้ยเห็นนะว่าลายไม่ต่อ มันก็ไม่ค่อยเป๊ะนะ จริงต้องน่าตัดวางลาย หน้าเรียงวะ เรียงลายให้มันต่อเนาะ เออ ให้มันเป๊ะ แต่เอาละ เอา เสร็จแล้วจ้า โอ้ย ไม่น่าเชื่อทำได้ ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะทำได้ เออ สภาพแปลงร่างก็จะประมาณนี้ อ่า ดู before กันก่อนว่าสภาพนางก่อนหน้านี่เละเทะ เรียกว่าเละเทะ นี่ ใหม่เสร็จสรรพ เออ ก็พอได้อยู่นะ มีเก็บมุมอีกนิดหน่อย อ่า เพิ่มเติมการเก็บมุมอีกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อ่า ก็เอาสภาพ แต่ลองดูว่าใช้สักประมาณเดือนหนึ่ง แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเอามาให้ดูกัน อ่า นี่เสร็จสรรพก็เห็นนูนๆอยู่อีก นิดๆนะ เออ มีนูน มีอะไรนิดหน่อยเอาละ แต่ว่าโดยรวมก็พอได้นะ ความหนาความอะไรก็ไม่ถึงกับหนา แต่ก็ไม่ถึงกับบางเมตรหนึ่งเจ็ดสิบบาท สั่งมาสามเมตร บวกค่าส่งอีกนิดหน่อยใครมีโปรโมชั่นอะไรก็ว่ากันไปนะ จากรสด เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจะมาให้ดูกัน อ่า วันนี้ลาไปก่อน ใครอยากให้ปอทำอะไรอีกก็เม้นต์กันมาได้นะ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีจ้า